ชาวบ้านที่จะมาทำการค้าขายอยู่ครับเขาเรียกว่าเป็นตลาดเย็น ที่จะให้พ่อค้าแม่ค้าที่มีผลรายได้เล็กๆน้อยๆมาจำหน่ายตรงนี้ แล้วก็เป็นนโยบายของการทำงานกับเทศบาลใน อนาคตว่าจะ บำรุงและก็ฟื้นฟู ตลาดเย็นจุดนี้ให้เป็นตลาดที่ดึงพ่อค้าแม่ค้ากลับมาขายอีกครับเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพ ให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนและก็ใกล้เคียงครับได้นำสินค้าเล็กๆน้อยๆมาตั้งวางขายก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของทีมงานครับและก็ของ คนที่จะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องในโอกาสต่อไปครับนะผมเองก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ทำชุมชนย่อมนี่วะให้มีแม่ค้าและมีคนเดินมามั่งก็ไม่มี
อืม
จ่าย
อืม
คือฟังข่าวมาจากกสิกรคือบอดหมดเลย
อืม
บอดหมดเลย
อ
เนี่ยครับ
นั่นนะ
ืม
ที่ถ้า
ฉันไม่ได้เป็นแม่ค้านะแต่ว่าฉันเป็นผู้ที่ว่าอยู่ในตลาดเนี่ย
แต่ว่าเนี่ยเป็นผู้ในด้านนี้
อยู่ในพื้นที่
ฉันพื้นที่บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
อืมก็อยากจะเห็น
แต่ที่อยากจะเห็นตรงนี้ว่ามีคนเหมือนที่ผ่านมาไม่ใช่ต้องมากมายแต่ว่าให้มีคน
ให้ จ่ายให้มันมี
อื
บ้าง
คนเดินมั้งครับ
ม
นี่มันบอดสนิทเลยแต่ไหนเนี่ยลาด
นะ ครับ
อืมอืมอืม
นั่นแหละสภาพลาด นะช่วยที่ว่า
อืม
วันอังคารก็ได้วันหัดคือ2 วันนี้เคยว่าให้แค่มีคนเดินบ้าง
ไม่เคยเลี้ยวเลย
อืม
ไม่ใช่ดับสนิทนี่คือวันอังคารนั่นแหละนะ
ในวันอังคารเจ้าก็มี 2 วัน
ที่เดิน ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนวันอังคารกับวันหัดมี
อืม อืม
ตอนนี้ไม่มีเลย
อืม
แกรู้ทุกปัญหาเพราะแกอยู่ตรงนี้แม่ติ๊ม
ฉันอยู่ตรงนี้มานาน
อืมอืม
รู้แกอยู่ตรงนี้มานานมา
อืมอืม
คือถึงแกไม่เป็นแม่ค้ารู้อยู่กับชาวบ้านเน่นดู
แต่ฉันนี่ดู ฉันให้ขายฟรีเพนะบ้านยันไฟเลี้ยงให้ขายฟรีเพ
หน้าบ้านได้ไฟได้
อืม
ว่าให้มีคนมา
ฟรีหมด
อืม
ขายนี่
ครับผม
น้ำอะไรให้ขายฟรีหมด ฉันไม่เกี่ยวฉันอยู่เพื่อสังคมได้
ครับผม
แต่ฉันไม่เป็นในพวก
แกช่วยชุมชนตลอดครับนู่นนี่
ไม่เป็นพวก
อ
นั่นครับ
ที่ว่า รับใช้ประชาชนได้แต่ฉันเป็นคนของชุมชน
ืม อื
นั่นน่ะ
มครับผม
มีงานการได้แม่ติมจะช่วยหมดเด็ก บอกยากล้องโรงพยาบาลได้ คือแก
ให้คือให้ตลาดมันคึกคักขึ้นเนี่ยพี่คิดว่า
ผมว่ามันก็ดีนะครับ
เป็นดีนะ
ถ้าผมย้ายดูแลตรงนี้ถ้าว่าคือถ้าใครมาเป็นแล้วหรือว่ามาเป็นแล้วก็คือหันหลังกลับมาดูว่าพวกแม่ค้าหรือว่าคนในท้องถิ่นนั้นเขาอยู่กินกันบันปื้อเพราะเขาต้องการอะไรผมก็ย้ายเหมือนผมเองผมเป็นพ่อค้าก็ย้ายมาปรับปรุงในตลาดนี้ให้มันตลาดนี้ดีแล้วก็คือสมบูรณ์ให้คนในท้องถิ่นได้มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดกัน
อืม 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 ครับผม ครับผม
อย่างน้อยๆก็คือ เราคนชาวตลาดบ้านซองได้ทำมาหากินแบบอยู่ดีกินดีนะครับ
อืม ครับผม
ไม่ใช่ว่าแบบ ก็พูดง่ายๆคือเรา ปากัดตีนทิพย์ทำด้วยตัวเอง
อืมครับผม
มันต้องมีแบบ คนมาช่วยเหลือเช่นแบบพวก
อืมอืม
ทีมงานของเทศบาลนี่ครับ
กิจกรรมที่คิดว่าทางเทศถ้าแนวคิดในการที่จะทำตลาดเย็นเนี่ยมันคึกคักขึ้นเนี่ย
ผมว่ามันก็ต้องให้ผู้ใหญ่ไปคิดมาแล้วครับแต่เมื่อผมเป็นพ่อค้าครับ
นะทำเพื่อก็ได้แต่ว่าเราเห็นด้วย
ครับต้องให้เราเห็นด้วยให้ผู้ใหญ่ก็ไปคิดมาแล้วเมื่อเราเป็นพ่อค้าเราก็ย้าย
อืม
พอเราอยู่ตรงนี้มาผมทำจริงๆ
กี่ปีแล้วครับพี่
ตั้งแต่วันที่เปิดด้านวันแรกก็ต้องถึงวันนี้ครับ
เปิดร้านตรงนี้มากี่ปีได้แล้ว
ผมค่ายมานี้ก็30 ปี
30 ปีแล้วนะครับผม
แต่ตอนนี้ ผมเลย ก็พูดไงแบบอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เลยนี่จากวันที่ว่าผมขายได้
อ๋อครับเหนื่อยนักติดนะ
วันหนึ่ง วันหนึ่งเป็นหมื่นอ่ะตอนนี้วันหนึ่งขายเหลือ3,000
อืม
กว่าบาทแต่ผมช่วงนี้ผมปิดร้านอยู่
<laughs>
ครับผมเลยไปขายด้านนู้นแทนเพราะว่า
อ๋อ ด้านนน ครับผมตรงนี้เป็นลาดด้านล่าง
ครับด้านเมื่อก่อนก็คือขายด้านเดียว
อืม ด้านนี้ด้วยอืม
ครับคือเราก็
ครับ
ถ้าว่านะ เราคว้าเพื่อน
ครับ ครับผม
พวกปีก็ทำงานเขามาย้ายมาดูแลพวกเรากัน
อืมก็ ครับผมครับ
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
บ้านดังเดิมเลยคนนี้ นั่นน่ะบ้านแม่
อืม มีใครพักใครได้ปะเนี่ยนะ
พักกันนี่กะ
อืมค่ายดีไหมอะครับ
ได้ไม่กว่าดีเลยว่างนี่กะ
ครับพูดได้เลยครับพี่เขา
อืม
กะ
เอาสิ
เพราะว่า
อืม
จะคุยใกล้ได้ครับใกล้ไม่ได้คุยใกล้ไม่คุยได้
มันเด็กคนบอกกันนะนี่ ว่างนี่เลยก็ได้วันโรงแรมเลยนี่
อืม
ไม่มา
จะถือว่าคุยได้
นี่แต่แรกไม่ต้องกู้ผวนนี่ต้องกู้ผวนเลย
อืมซึ่งนี่ลูกเต้าลูกหล้านกี่คนแล้วนี่
ลูกตามีล้านสองคนมีลูกร่องร่ามคนนะ
อืมแล้วพอกินเนี่ย200-300วันหนึ่ง
กะวันกินวันที่อร่อยเลย
ไม่ปวดใจครับ
อืมอืม
ไม่เคยพอใจ
อืม ครับผม
มันไม่เคยพอใจนี่
อืม
เนี่ยตัวเลยจะปล้ำบางวันก็กล้ามันจะได้เม็ดก็
เนี่ยลงทุนบางทีก็รอยก็ได้ต้องรอยไม่ใช่กัน
อืมอืม
เนี่ยยกลำอยู่เนี่ยเนี่ยตกลงมากอ่ะแต่เนาะตามบ้านมาใกล้มั่งง่ามั่งแต่คือไม่เจได้เลย
ครับ ครับผม อืม
ขึ้นลำตัวมันเลยมันมีเงินในก้อนนี่
ครับ
เหนื่อยใจว่าก้อนมันใกล้ดีกว่านี่
อืม
แต่ก้อนมันมาใกล้แป๊บเดียวกับโอ้แป๊บเดียวนี่ โรงแรมวันตรงนี้
ปรับเจ้าว่าไม่กลางเผือนปรับตรงกลางเผือน
อืม
นี่กับตรงกลางเพื่อนเลยว่านี่
ครับผม <laughs> ครับ ขอบคุณหมานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
คุยกับแม่ค้าดังเดิมเลยสัมภาษณ์ได้เลย
<laughs>
นั่นเรียนนั่นเรียน
แต่แรงถึงได้เลยแต่เดียว <laughs> ใกล้เลยครับของปลา
ไม่ว่าจะฟื้นฟูตลาด
ของปลา
อ่า มันเป็นนโยบายของปีนี้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ดีไหมครับถ้าเราจะมีการฟื้นฟูให้มันตื่นตัว
ดีค่ะ
อืม
มันเงียบหมดเลยนะนะ
ตอนนี้นี่กว่า มาดูตอนเย็นนะเจ้าอะ ไม่มีเลยมีแต่รถรุ่นตั้งไว้ คนที่ใกล้เดิมๆมันคือเขาไม่ใกล้แล้ว ปกตินี่อยู่ไปอื่นมั่งเขาไม่มีปัญญาจะให้กาใจ
ก็ขยับไปทางอื่น อ๋อ
กากลางเขา
ตรงนี้ก็เป็นเช้าเขา
เย่มา
ขาเช้าตรงนี้เช้าถีรถไฟ
เช้ากลาง เช้า
ก็อยู่กันมานานแล้วนะกี่สิบปีแล้วครับอยู่
อยู่กันมาหลายสิบปีแล้วแหละ
เนาะ
มานานเดียว
ครับผม
จากที่ว่าเต็มเต็มเต็มมันนะคือจบเลย
อืม อันนี้ใครแล้วเนี่ยครับนี่
อันนี้ใกล้ไปจับค่ะ
ไว้จับนะ
ค่ะ
ถึงเห็นเป็นรถเข็นก็เข็นไปค่ายที่อื่นกันนะครับ
นั่นไหนข้างหน้าเนี่ย
อืม
ว่าจะช่วง6 โมงว่า7 โมงแล้วก็พอ9
ชาว อ๋อ
โมงว่าก็
ก็ยับมาข้างในนี้
มาค่ะ
อืม
แต่ว่าเจ้านั้นมันคือว่า
ก็บอกเห็นได้
มันดีพอได้ค่าย
นะพอได้ค่ายแต่ถ้าในนี้จ
พอได้ค่ายแต่ตอนเย็นคือจบ
บแล้วนะ
แต่ฉันใกล้แต่กันใกล้ตอนนี้นะจบเดียวฉันตรงในนี่ไปอยู่อื่นแล้วนะ วันนี้มันเรื่องจริงนะ
จะนี่ไปอยู่ไหนเยา
อ๋อคือว่ามันไม่ไหวแล้วไปไหนก็ได้แต่ว่ามันค่ายได้อ่ะ
ต้องขยับขยายไปหาทีตรงค่ายที อ๋อ
มันได้ใจตรงนี้นะ
นี่ถ้าลาดเย็นนี่แน่ๆนะตัวเหมือนเดิมมันนะ
เย่มา
อืม
นั่นแหละคนค่ายได้วันที่อร่อยทั้งอร่อยจะค่ายวันท่าต้องทำพัน
อืม
ก็แย่ไปไม่รอดแล้ว
อืม
นั่นแหละ
มันไม่ใช่ว่าเขา
เนี่ยแม่กาเนี่ยคนนี้ไปอยู่อื่นแล้ว
อืม
คนนี้ไปไล่คนเลยไล่คนเขาไม่มีปัญญาที่จะ จ่ายใจ
อืม
ใจดอก
ใจเงินดอกเขายืมตังค์มาใช้
อืม
ยิ้มดอกมาให้
อืม
แต่ถ้าว่าคือมีตลาดมาเดิมก็โอเคก็ยังอยู่ได้
อื
ตอนนี้ก็
ม
นั่นแหละ
ครับ
มันดีหวานนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อืม แล้วเทศบาลอยู่ตรงฝั่งนี้
คือกับ
สำนักงาน
ประมาณอยู่ด้านนี้ครับ
ด้านข้างนอกอ๋อ
ครับ
นี่ครับเรา
ครับครับครับเนี่ยปลาดังเข้ามาเลยถ้าผาตลาดที่
ครับเนี่ยตรง ได้ดีได้นายกเลยก็ให้พัฒนาตลาดนี่กับตลาดรถ
นั่นแหละ ต้อง ไม่ฝืนฟูไม่หมดเลยครับ
ครับนั่นจะ
เนี่ย ต้องปานิดครับเนี่ยเขา
ครับผม
นั่นแหละคนก็ไม่ไกลมีรัฐเนี้ย
ออกของจองกาวให้
คนก็ไม่ไกล
อืม
ว่าเนี่ยถ้าผาแบบนี้อยู่แบบไหน
อืม
ตอนแรกอยู่แบบไหน
ครับผม
นะการทำมาหากินอยู่แบบไหน
อืม
ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่
ค่ายดีไหมครับตรงนี้น้องครับ
ใกล้ยากมากครับใกล้ยากมากเพราะว่า
นี่เพิ่งมายุดเพิ่งมาค่ายด้วยว่าค่ายมาก่อนหน้านี้
ใกล้มาประมาณ20 ปีตรงนี้
20 ปีแล้วนะก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะ
ก็เยอะมากเพราะตั้งแต่ตลาดมันก็มาขึ้น
อืม
อเมริกาก็มาขึ้น
อืมก็เลย
มันเยอะมาก
รัฐนี้เลยอเมริการัฐนี้มันไม่ค่อยมี
ในอเมริกาไม่มี
ส่วนมหาราชนี่จะเริ่มตั้งค่ายตั้งแต่ป่าได้อะ
ประมาณนี้ประมาณบ่ายสอง
ถึงไปจนถึงนู้นอะกี่โมงครับ
ต้องถุง
2 ทุ่มนะ
ครับผม
อืมครับผม ขอบคุณครับ